สวัสดีค่ะ สุขภาพดีสร้างได้กับเนะสัตตะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆเนจะมาบอกสูตรการล้างพิษดีท็อกลำไส้เนาะด้วยการกินแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นมะละกอดิบๆนะคะ แล้วส่วนผสมของเนก็มีกระเทียม เพราะว่าการทานกระเทียมทุกวันกระเทียมเนี่ยช่วยต้านมะเร็งเนาะเราควรจะทานกระเทียมให้ได้อย่างน้อยๆประมาณสัก หัวหนึ่งก็ประมาณ 4-5 กลีบแบบนี้ค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเราไม่เคยทานนะคะเพื่อนๆเราก็ทานสัก 2-3 กลีบก่อน แต่มีอีกวิธีการทานที่ทำให้มันทานดูง่ายก็คือ ใช้การเนี่ยตำไปกับส้มตำนะคะเนใส่กระเทียมไปประมาณ 5-6 กลีบ แล้วก็เนก็ตำไปกับมะละกอ มะละกอนี่เราก็ซอยปกติธรรมดาแบบนี้นะ แล้วพอเสร็จแล้วมะละกอนี่มีเอนไซม์ปาเปนที่ช่วยล้างตะครันของลำไส้ของเรานะคะ แล้วก็เนก็ใส่ ธัญพืชก็เป็นถั่วหิมพานต์มะม่วงหิมพานต์ซึ่งเพื่อนๆจะใช้ถั่วลิสงถั่ว ลูกไก่ถั่วอะไรก็ได้ที่เราถนัดที่เรากินได้นะคะ โดยปกติเนี่ยจะคั่วถั่วไว้หลากหลายชนิดต้มถั่วลิสงไว้แบบนี้ ซึ่งสูตรนี้ถ้าไม่มีถั่วก็ได้ยิ่งดีเลยนะ เราก็กินแต่มะละกอแบบนี้นะคะ แล้วก็ปรุงด้วยเกลือดำแล้วก็มะนาว เกลือดำสักครึ่งช้อนนะคะ ละลายน้ำเนาะแล้วก็ตำๆรวมกัน แล้วก็มะนาวสักหนึ่งหรือครึ่งซีกก็ได้ถ้าบางคนกลัวเปรี้ยว แล้วแค่นี้เลยนะคะ แล้วทานแบบนี้ตลอดทั้งวัน ถ้าเราต้องการล้างสารพิษนะ สูตรนี้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆแล้วง่ายด้วย แล้วรสชาติก็อร่อยด้วย อุปกรณ์ที่เพื่อนๆจะต้องมีนะคะ ก็คือที่ขูดมะละกอเนาะ แล้วก็ ครกนะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งสูงอายุเนี่ย เราต้องตำให้มันฉ่ำๆแฉะๆ แล้วก็ซอยให้มันเป็นเส้นเล็กๆบางๆนะคะ ไม่ต้องซอยเส้นหนานะ แล้วทานสดแบบนี้เราจะได้เอนไซม์ เพราะว่าเขามีการนำมะละกอเนี่ยไป ดึงเอาสารสกัดจากมะละกอเนี่ยเป็นเอนไซม์ราคาแพงนะคะ แต่เราเป็นคนไทยเนี่ยมะละกอซื้อมาลูกละ10 บาทบางคนก็ปลูกเองก็ได้นะ กินแบบนี้ทุกวันลองพิสูจน์ดูนะคะ แล้วจะรู้ว่าร่างกายเนี่ยเบามาก แล้วในมะละกอเนี่ยเขามี โปรตีนนะ ไม่ใช่ไม่มีโปรตีน เวลาเรากินพวกนี้นะคะ เรากินสามารถกินได้5ชาม10ชามเลย ไม่ต้องกังวล เพราะอะไรเพื่อนๆเนี่ยจะบอกแบบนี้นะ สังเกตพวก ช้างม้าวัวควายตัวเขาใหญ่เนาะ เราก็กินแต่ผักนะคะที่เรากินผักกันแล้วตัวไม่ใหญ่เพราะอะไร เพราะเรากลัวผักค่ะ บางคนเนี่ยกินไปจานนี้ก็ดูว่ามันจะเยอะเกินไปแล้ว ที่จริงมันไม่ใช่ ถ้าเรากินผักให้ได้เหมือนกับที่เรากินเนื้อสัตว์กิน แป้งพวกอาหารขยะแบบนั้นน่ะเราก็จะมีน้ำหนักตัวที่มากขึ้นซึ่งตอนนี้เนพยายามจะพิสูจน์ให้ดูว่าถ้าเรากินแต่ผักแล้วเรากินธัญพืช มันจะมีตัวใหญ่ได้ไหม <laughs> ตอนนี้เนกำลังสร้างกล้ามเนื้ออยู่นะคะซึ่งเนเชื่อว่าขนาดม้าลายอ่ะเขากินแต่พืชทำไมเขายังแข็งแรงตัวเขาใหญ่เหมือนช้างแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเวลาเรากินผักเราก็อย่าไปกลัวผักนะคะส่วนใครที่อยากทำเมนูอาหารได้เยอะๆที่เป็นอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์ และเป็นอาหารปลอดภัยอาหารรักษาโรคมีในหนังสือครัวไร้ผงชูรสนะคะมีหลากหลายเมนูเป็นเกือบ200เมนูเลยนะคะก็สั่งซื้อได้ตอนนี้จากราคา400เนี่ยลดมาเหลือราคา300แล้วซึ่งบางท่านโทรมาก็เข้าใจว่า400เนาะตอนนี้อยากให้ทุกคนก็ได้ความรู้อย่างทั่วถึงนะคะในหนังสือครัวไร้ผงชูรสจะอธิบายรายละเอียดต่างๆเอาไว้หลายอย่างนะคะก็ สอบถามมาได้นะคะสำหรับในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะนี่แหละ เอนไซม์ที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดและเข้าถึงทุกคนสามารถทำได้ ไปตำมะละกอแล้วก็ไปซื้อที่ขูดมะละกอมาประจำไว้นะอันนี้เป็นอาหารหลักของเนะนะคะเพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้กินข้าวก็จะกินแป้งจากเส้นมะละกอแทนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพที่ดีกันนะคะสุขภาพที่แข็งแรงหมอที่ดีที่สุดคือตัวคุณเองค่ะ